大家好เราซื้อมาริเองนะคะเด็กๆทุกคนมาพบกับชั่วโมงวิชาภาษาจีนเช่นเคยนะคะ บทเรียนวันนี้ค่ะจะเป็นบทเรียนทบทวนนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนคำศัพท์เรื่องอากาศไปทั้งหมดนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะ เราซื้อก็อยากให้เด็กค่ะได้รู้จักการแปลประโยคที่มันยาวขึ้นนะคะ มาทดสอบเด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยสามารถแปลไปพร้อมกับเราซื้อได้หรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะในบทความนี้ก็จะมีคำศัพท์เพิ่มมาใหม่ทั้งหมด 4 คำค่ะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วพอเรียนอันนี้เสร็จนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าท้ายบทค่ะ เราซื้อจะมีให้เด็กตอบคำถาม 3 ข้อค่ะ ซึ่งง่ายมากถ้านักเรียนตั้งใจเรียนอันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเชิงสือคือคำศัพท์ใหม่นะคะ คำแรกเลยค่ะไท่หยางไท่หยางแปลว่าแสงแดดค่ะ คำที่สองเหมยเทียนเหมยเทียนโมเอยเหมยเทเอียนเทียนเหมยเทียนแปลว่าทุกวันค่ะ คำที่สาม的时候的เอตชื่ออือสือเฮโอโฮ的时候แปลว่าเวลาที่หรือตอนที่ค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ开心开心เคไอคายซีอินซิน开心แปลว่าดีใจนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มดูบทความที่เราจะแปลวันนี้กันเลยนะคะสำหรับบทความวันนี้ค่ะ อยากให้เด็กเนี่ยได้ฝึกอ่านและได้เรียนรู้เพื่อที่จะได้มีคำศัพท์เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับบทเรียนอันนี้ก็คืออะไรคะเทียนชี่เราแปลไปแล้วนะคะ เรื่องนี้เทียนชี่แปลว่าอากาศค่ะ เด็กๆมาดูเริ่มมาดูกันเลยนะคะ今天下雨了今天下雨了今天วันนี้下雨จำได้ใช่ไหมคะฝนตกเติมคำว่า le l e เข้าไป เป็นเหตุการณ์ที่บอกให้เรารู้ว่าอันเนี้ยเกิดขึ้นแล้วก็คือวันนี้ฝนตกแล้ว ต่อค่ะ没有太阳เด็กๆเห็นตัวสีเขียวที่เราซื้อเน้นไว้ใช่ไหมคะไทหยางเมื่อกี้เรียนไปแล้วค่ะ คือแสงแดด没有แปลว่าไม่มี ไม่มีอะไรคะ ไม่มีแสงแดดเป็นเพราะอะไรคะ เพราะว่าฝนตกไปแล้ว เขาบอกต่อค่ะ天气不热天气不热ก็คืออะไรคะ อากาศไม่ร้อน ฝนตกไปแล้วไม่มีแสงแดดทำให้อากาศทำไมคะ ไม่ร้อนนั่นเองค่ะ ไปดูประโยคต่อไปค่ะ我喜欢泰国的天气我喜欢泰国的天气 มาดูคำว่า我ค่ะ我แปลว่าอะไรคะ ฉันหรือเรานั่นเองค่ะ喜欢แปลว่าชอบ泰国的天气อากาศของประเทศไทยค่ะ ฉันเนี่ยชอบอากาศของประเทศไทยค่ะ เพราะอะไรคะ เมื่อกี้เขาบอก เพราะว่าฝนตกแล้วก็ไม่มีแดด แล้ววันนี้แถมไม่ร้อนอีก เขาพูดต่อค่ะ泰国没有雪泰国没有雪ก็คืออะไรคะ ประเทศไทยไม่มีหิมะนั่นเองค่ะ没有ไม่มี雪คำเดียวคือหิมะ เขาพูดต่อค่ะ每天都是晴天เขาพูดว่าอะไรคะ每天คำศัพท์ที่เรียนไปแล้วเน้นสีเขียวค่ะ ทุกวันทำไมคะ晴天จำได้ไหมคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ก็คือทุกๆวันเนี่ยก็คือเป็นอากาศที่ท้องฟ้าแจ่มใส เขาพูดต่ออีกว่า晴天的时候晴天的时候แปลว่าอะไรคะ的时候ตัวอักษรสีเขียวที่เพิ่งเรียนไปเวลาที่ทำไมคะ ท้องฟ้าแจ่มใส ทำไมต่อคะ我很开心我แปลว่าฉัน很很เนี่ยเป็นคำขยายค่ะ แปลว่ามาก เอามาไว้ข้างหน้าคำว่า开心เพื่อขยายบอกว่าเราเนี่ยทำไมคะ ฉันเนี่ยดีใจมาก เพราะว่าอะไรคะ อากาศท้องฟ้าเนี่ยมันแจ่มใส ฉันเลยดีใจมากค่ะ มาต่อค่ะ中国有雪中国คือประเทศจีน有มี雪หิมะ ประเทศจีนมีหิมะค่ะ แล้วเขาพูดต่ออีกว่า下雪的时候很冷จำได้ไหมคะ下雪คืออะไรคะ的时候เวลาที่หิมะตกเนี่ยทำไมคะ很冷ก็คือหนาวมากนั่นเองค่ะ很คำนี้ก็คือขยายคำว่า冷นั่นเองค่ะ เลยแปลว่าหนาวมากค่ะ โดยบทอันนี้ก็จะแปลว่าเวลาที่หิมะตกเนี่ย อากาศมันทำไมคะ รู้สึกว่ามันหนาวมากนั่นเองค่ะ ต่อไปพอพูดต่ออีกว่า我不喜欢冷的天气我不喜欢冷的天气ก็คือเขาถามว่า เขาพูดว่าฉันไม่ชอบทำไมคะ冷的天气อากาศที่มันทำไมคะ อากาศหนาวเลย เขาเลยถามต่อประโยคสุดท้ายว่า你喜欢冷的天气吗你喜欢冷的天气吗ทำไมคะ คุณล่ะ ชอบอากาศหนาวไหม 你แปลว่าคุณหรือเธอ ได้ทั้งนั้นนะคะ เธอเนี่ยชอบอากาศหนาวไหมล่ะ อันนี้เป็นประโยคคำถามแล้ว เด็กๆสามารถตอบในใจได้เลยนะคะ อย่างเราซื้อนะคะ จะตอบว่า我喜欢ก็คือฉันชอบนั่นเองค่ะ เพราะเขาถามว่า你喜欢冷的天气吗ถ้าเราตอบว่าเราชอบเราก็จะพูดว่า我喜欢ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่เติมปู้เข้าไปค่ะ我不喜欢แค่นั้นเองค่ะ เป็นไงคะ บทความวันนี้ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งล้วนแต่เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วทั้งนั้นนะคะต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการบ้านค่ะ เราซื้อนะคะให้เด็กนะคะ回答问题คือตอบคำถามค่ะ โจทย์นะคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ย判断对还是错ก็คือให้เด็กเนี่ยอ่านบทความไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะให้มา判断判断คือการวิเคราะห์ค่ะว่า对还是错ดูสีน้ำเงินเลยค่ะ对แปลว่าถูก แล้วก็ชั่วสีแดงค่ะ แปลว่าผิดอ่ะเรามาวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปลข้อสอบทั้งหมด 3 ข้อนี้นะคะ ให้เด็กฟังค่ะ หรือเราแปลพร้อมกันได้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เขาถามว่าไทกัวปูเสี่ยเฉวยไทกัวปูเสี่ยเฉวยก็คืออะไรคะ ประเทศไทยเนี่ยหิมะไม่ตก เด็กๆลอง判断ค่ะ วิเคราะห์จากบทความที่ได้เรียนเมื่อกี้นะคะ ว่าประเทศไทยเนี่ยหิมะตกหรือไม่ตก ถ้าไม่ตกตามคำถามที่เขาพูด นักเรียนก็เอาคำมาตอบได้เลยค่ะ ว่าข้อนี้จะตอบ对สีน้ำเงิน หรือคำว่าชั่วสีแดงค่ะ 对สีน้ำเงินแปลว่าถูก ชั่วแปลว่าผิดนะคะไปดูข้อ 2 ค่ะ他喜欢晴天他喜欢晴天แปลว่าเขาชอบท้องฟ้าแจ่มใส เมื่อกี้นี้บทความได้พูดถึงว่าเขาเนี่ยชอบท้องฟ้าแจ่มใสหรือเปล่า ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าเขาชอบก็ตอบ对ถ้าเขาไม่ชอบก็ตอบชั่วโอเค แล้วข้อสุดท้ายค่ะ下雨了他很开心下雨了他很开心บทความนี้ข้อนี้แปลว่าอะไรคะ เขาดีใจมากเวลาที่ทำไมคะ ฝนตกนักเรียนก็ลอง判断วิเคราะห์ดูนะคะว่าบทความเมื่อกี้ได้พูดว่าเขาดีใจเวลาที่ฝนตกจริงหรือเปล่า ถ้าเขาดีใจเวลาที่ฝนตกนักเรียนก็ตอบ对ถ้าเขาไม่ดีใจเวลาที่ฝนตกก็ตอบว่าชั่วนั่นเองค่ะเด็กๆดูนะคะ对คำนี้แปลว่าถูก และก็ชั่ว แปลว่าผิดค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำสองคำนี้ค่ะมาตอบในช่องสี่เหลี่ยมเห็นใช่ไหมคะ ให้เลือกตอบเลยค่ะว่าจะตอบตุ้ยหรือชั่วนะคะ ก็ลองดูบทความที่กี้ที่เรียนไป แล้วก็เอามา判断ค่ะ คือวิเคราะห์ว่ามันถูกหรือผิดนะคะ โดยคำถามเหล่านี้นะคะ ให้เด็กๆอ่ะเขียนลงสมุดจีนค่ะ ในรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด 3 ข้อลงในสมุดเล่มสีแดงค่ะ โดยเขียนโจทย์ภาษาจีนพร้อมคำแปลแบบที่เห็นตามเหล่าซือนะคะ และเขียนคำตอบค่ะในช่องสี่เหลี่ยมก็คือให้ทำตามเหล่าซือเลยค่ะ ในเล่มสีแดงนะคะ ให้เขียนและเว้นวรรคให้เหมือนกับเหล่าซือเป๊ะเลยนะคะ อย่าเขียน ห้ามเขียนไม่เหมือนนะคะ ก็คือเขียนให้ตรงกับเหล่าซือเลยนะคะ จะได้เพื่อเป็นมีความเป็นระเบียบและเรียบร้อยนะคะ เวลาซื้อตรวจจะได้ตรวจได้ง่ายนะคะ ถ้าวันนี้เหล่าซือก็ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ。